สวัสดีค่ะ ช่องอิง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาดูแลต้นบักนาวจ้า บักนาวต้นนี้ ได้ ตอนกิ่งมาเด้อจ้า แม่จันค่ะ แม่จันคนข้างบ้านเนาะค่ะ เพิ่นให้มาก็เลยเอามาปลูกค่ะ ตอนนั้นได้ลงคลิปไป แล้วเด้อจ้าที่ เอาใส่จากที่ตอนกิ่งมาเนาะ ก็เลยเอาใส่ถุงดำไว้ประมาณพักอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งค่ะ ก็เลยเอามาลงปลูกเนาะค่ะ ลงปลูกก็ได้ลงคลิปก็คือ ดินตรงนี้มันสิแก่นมันสิแน่นเลย มันแบบว่ากลนบ่ได้จ้า พอมากลนแล้วมันก็ เด่นปังๆก็เลยตัดสินใจเอาถุงดำตั้งเลย แล้วก็เอาดินกบข้างเทิงค่ะ เอาตั้งพื้นดินเลย แล้วก็เอาดินกบข้างเทิงซื่อๆค่ะบ่ได้ก้นหลุมอีหยังเลยจ้ะ ก็ได้ถมหักมาเรื่อยๆนะจ้ะฮันนี่ก็เลยสิมาบำรุงในรอบปีหนึ่งเนาะจ้ะเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นหน่วยเป็นดอกให้ได้กินอยู่ประมาณ10ลูกเนาะจ้ะ แล้วฮันนี่ก็เลย เมื่อกี้นะคะ1 เดือนที่แล้วค่ะ ก็เลยมาตัดแต่งกิ่งเนาะมาทำความสะอาด เพิ่นก็เลยปงยอดออกมาค่ะฮันนี่ก็เลยสิมาดูแลเต็มที่จักหน่อยปลายฝนต้นหนาวเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาดูแลต้นบักนาวของเฮาให้ได้กินผลกินหน่วยค่ะ เห็นมันออกดอกมาอยู่ กิ่งก้านหนึ่งเนาะจ้ะกำลังเป็นหน่วยน้อยๆค่ะ ก็เลยพอดีเนาะจ้าก็เลยแบบมาจัดเต็มให้เลยค่ะ ก็เลยเอาสังกะสีเก่าเนาะมาอ้อม อ้อมเป็นตีกรอบใหญ่เลย ก็เลยได้ซื้อดินค่ะ ค่ะก็เลยได้ซื้อดินปนหินมากล่องหนึ่งจ้ะ500 บาทค่ะ เพื่อที่จะมาถมพื้นที่ปลูก ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆเนาะจ้ะพื้นที่มาปรับปรุงเติมดินให้ ตรงใดที่มันบ่ดีบ่งามเนาะจ้ะเฮาก็จะเพิ่มก็จะเติมดินลงไปค่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาดูแลต้นมะนาวต้นนี้เนาะจ้ะบักนาวต้นนี้เนาะก็เลยสิมาถมดินตรงนี้ไปเลยจ้ะแล้วก็สิเอาปุ๋ยคอกเนาะจ้ะมาใส่เพิ่น ค่ะก็สิเอาดินมาใส่เนาะค่ะนี่เนาะ นี่ก็สิเอา พวกไอ เศษ แปลว่าอาหารเฮากินเหลือแล้วก็เทใส่คูถังไว้แล้วก็เอาน้ำเข้ามาแช่ไว้จ้ะแล้วก็มาเทใส่เพิ่นเนาะจ้ะนี่ก็เอาอันพวกเสียหญ้าเฮามากองกองไว้แบบนี้ละจ้ะนี่เฮาก็เอามาโปะๆหน้าเขาจักหน่อยเนาะจ้ะก็เพิ่มดินเพิ่มให้เขาเรื่อยๆรดน้ำเรื่อยๆจ้ะมื้อนี้ก็สิมาเอาปุ๋ยคอกใส่เอาดินนี่เนาะเอาดินใส่จักหน่อยค่ะแล้วก็สิมาเอาปุ๋ยคอกใส่เนาะจ้ะ ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะจ้า การที่เอาใส่ปุ๋ยสูตร 15 จักหน่อยค่ะ เมื่อกี้บ่ถึงครึ่งกิโลดอกจ้า เพราะว่าคิดว่านะคะ ดินที่เฮามาถมใหม่ก็สิมี ช่วงนี้ก็สิมีโปรตีนวิตามินของดินใหม่ ดินใหม่ที่มาถมเนี่ย อาจสิเป็นที่มีประโยชน์ต่อต้นบักนาวอยู่เนาะจ้า การถมดินใหม่ ถือว่าถมดินใหม่เนาะจ้า ก็สิใส่ปุ๋ยคอกอยู่ประมาณนี้ก่อนจ้า ที่จริงนะมีกระสอบ ใส่เป็นกระสอบเลยจ้า แต่ว่าประหยัดอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าปุ๋ยคอกก็ซื้อเพิ่นมาจ้า ก็เลยว่าถ้าใส่ต้นบักนาวต้นใหญ่ๆ ต้นอื่นพร้อมจ้า ก็สิเอาน้ำเข้ามา หรือว่าน้ำ ไอ้พวกไอ้เศษอาหารอีหยังมาเทใส่ทีหลังจ้า มาดูแล ค่อยๆ ดูแลไปทีละนิดทีละนิดจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักนาวที่เคยดูแลบำรุงมาแล้วนะจ้า แล้วก็เป็นหน่วยตลอดเลยจ้า บักนาวปลูกไว้ให้กินเองจ้า อย่างนี่แหละ หนึ่งต้นนั่น สองนี่นะคะ เพราะว่าเฮ็ดในสูตรตั้งแต่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเด้อจ้า ตั้งแต่ไปเบิ่งเอาเทคนิคของคุณยายฉลองมาเฮ็ดเนาะจ้า เนี่ยสิมาเฮ็ดแบบคือเมื่อกี้นี่แหละจ้า ก็สิมาทำความสะอาดเนาะ แล้วก็สิมาใส่เนี่ย ถังเนี่ยก็คือหมักเศษอาหารไว้พร้อมจ้า เนี่ยแล้วก็ปุ๋ยคอกเนาะจ้า เตรียมไว้ที่ใส่ค่ะ นี่แหละ ตั้งแต่เฮ็ดในสูตร คือเมื่อกี้นี่ละจ้า เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยสูตร 15 ใส่รอบๆ นี่ก็คือบักนาวบ่เคยเป็นหน่วยจักเทื่อจ้า ก็เป็นหน่วยให้มาได้กินเลย แล้วก็เป็นตลอดฤดูกาลเลยจ้า ก็พอได้เก็บกินอยู่เนาะจ้า พุ้นนะ กำลังเป็นหน่วยน้อยๆ ออกมาอีกคือกันจ้า ต่อทอดมาเรื่อยๆ ค่ะ รุ่นแรกๆ ที่มันเป็นดกๆ เนาะ มันก็เบิดรุ่นไป ก็คือเป็นรุ่นช่วงที่เป็นหน้าฝนพอดี ก็สิได้มากินช่วงนี้ แล้วก็เริ่มเป็นลูกน้อยๆ ขึ้นมาอีกซ้อนเรื่อยๆ นี่จ้ะละจ้า ก็คือถ้าผู้ใดยังที่บักนาวบ่เป็นหน่วยจักเทื่อ กะลองเบิ่งแล้วจ้า เศษอาหารต่างๆ เอามาถิ่มใส่โลดจ้า มันสิได้เป็นหน่วยเป็นดอกแบบนี้จ้า ก็ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งเด้อจ้า หาเทื่อได้ผลผลิตที่ดีคือต้นบักนาวของช่องอิ๋ง YouTube เนาะจ้า แต่กี้ก็บ่เป็นหน่วยจักเทื่อคือกันจ้า ก็เริ่มมาเฮ็ดจ้า นี่ต้นนี้คือกันนี่ ถึงสิเป็น เพราะว่ามันเป็นนาว บักนาวแป้น แป้นอะไรนะ แป้นอีหยังเนาะ บักนาวโบราณนั่นแหม ตั้งแต่พ่อแต่แม่จ้า เห็นบ่ ก็เริ่มเป็นหน่วยน้อยๆ มาอีกจ้า ต้นเก่าต้นแก่หลาย มันเป็น 10 กว่าปีแล้วเด้อจ้า บักนาวนี่ค่ะ ติดดอกออกผลอีกในช่วงอีกระยะหนึ่งเนาะจ้า นี่กำลังเริ่มทยอย ก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาฝากท่านผู้ชมเนาะจ้า ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องอิ๋ง YouTube แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สร้างคลิปต่อไปจ้า ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข คิดสิ่งใดสมความมาดปรารถนาทุกประการเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องอิ๋ง YouTube จ้า ลาไปก่อนจ้า คลิปนี้จ้า สวัสดีจ้า